ไปดีเอฟซีเนาะตอนนี K ้ก็แจ้งเลยทุกคนเลยแต่ว่าทีมงานเขาได้ออกหลั่งเสาไปแล้วเขาขอสิไปกันนังกินกาแฟอยู่เนาะขอสิไปนำมาอูปลาหาอูไปบตยเขื่อนนี่แต่ว่าได้แมงไปเคขื่อนมาได้เย็นตัวหนึ่งเนาะพันต้องแฉกันก็ไปแล้วเฮานอนมูมื่อทุกคนขอสิชวนไปนำ โอ้ยินกเแฟกอนไปไปทุกคนณหรือว่า,า,าสกอ,อบกุลเล่บ้านเขาบ่อเบอิ้อมือนขึ้นน่านสิไปน้าือหอยมนันเน,นาะมันไปแังไหลังจากยามาแล้วเพราะว่าเอาทับเีบะมันก็ออกมาเลยเอาไปเนยาบาเนาะมามาขอลูกกระบ,บังน้ำปญายปนนี่เอาเบิ้บวมีมีเพลูกเลยปญยัมา,าีขาใก้ันเลนั่นแหละ นังดีเมือนเชื่ออยู่ากา,กาทรท่องมาเ่เนีลยหรอการท่องมา่แล้วบางอย่าเนี่ยจักไปใช้อะไรไม่เหลือมกินไปนั่งเก็บไม่เหลือมบอกแต่พำแต่ว่าไม่เหลือม,มเห<อ>มืหอนคนอยู่กลางหน้าวไปนั่งเก็บไม่เหลือ,อีิล่อมร่มแห้งโฟบูจักลามันจะถอนนะมันถอนมันสุกเป็นขาว ควงเขานะปู๊โอ้ยคไปแหงพนันโอว่าตัวนี้บอแหงแาบตะเบียนใช่อลาง่มหมดเหรอเลูกเกาอเรียงทอมะนาลูกเจ็บซี๊ดเลี้ยงซี๊ phải chip cả ông sạo, nó đang xin lọ nhiên, oh. ừ. Ừ. Oh, nhưng ao hả, ôi. con ơi, ama, <laughs> cô con, cô một quả thử nhìn con. quả nó. อย่ายังพักเลย,ย,เลยหรือฮะพักบอ่อเลอยเหตุไดต้มก่อนเอาต่ออีกหน่อยดูต่ายดูอ่ะก็ลูกมึงแบบผู้ผู้นะไมัใป่ก็าม่ก็แคัก็ับกับ นี่ขอเด็เลมึยากแหน้เจ็นะกะสัตว์นเห็ดเห็ดหรือบ่อีกหน้าปะแดงเอาหันแล้ว้ยงำมาได้ใหญ่เลยทุกคนต้มกระอบต้มโพนทุกคนนะ

แตมกล้วยหอมตัดน้ำมันปลนี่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 ร้อยนนี่ยัมางเลยนี่แตมก้วเนาะตังเนาะทุกคนเลยนี่พร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้วทำยำนี่มามามาเสร็จเสร็จันก็โหลดนี่มามทุกคน แซบกันมันนี่ยกินแสบแสบตรงปลาขาวซาำมะขีคือ้นเนี่อยู่ปลาอั่นี้น้ำตาลตัดนี่น้ำตาลไอ้เนี่ยนี่นะอเลยไม่ไหวคนมาเบเนื้อใช้มันกับข้ปลาหนุ่มๆงตงกาะหอกก็ง่ายเห็นมนาะ

กินนึ่มือน้ำกันบานี่เอาสุาลละกินแล้วก็นะบาน้าพันจะได้พันกูมันอยู่บ่มันมัมันมัเนาะมันคักเลหาซื้อในตลาดบ่มีได้ด่ดำนีนเนอความมันเอาไ้โดนไหมันนนนนเาอ่ากกาแฟกตา มใส่มันข้าม่มาดึงมาไปยันทุกคนเลยปะซิวปะซิวหยาดกันกินใส่ไก่โอ้โหคากรีเอาแบบทารอยหนามบสมากาเสียงของฮะโอเมนของเห็ันทันโอ้หหยาดกันขาบนะรับล้างเห็นบ่ ใส่ชีเป็นชีขาวเนาะผู้ส่วนส่วนนันป้าอันนั้นลังมากูอหยาดกันกินปลาปลาหยาดกินใส่ไก่นี่ทุกคนเนาะนี่เขาเลี้ยงมันไหวทุกคนนี่นี่เอาเอาเอาสาใส่ไก่เกลือมันนี่นีนี่ นี่คือขันห่วงเฮาวเดๆขันขันใหม่เนาะนี่งมันกินนี่บริยานเ่าเลยนี่เฮาเง่อยอยู่ใกลก้ๆนี่ทุกคน,น <c oughs> บ่งมันแย่งกันนี่พูดพูดูดนึงคาบนาคาบล้างุานนี่โอ้บริยานห่าเลย <c oughs> นี่ นี no. ่ค nice. ือนี่เหลี่ยมมันไหวเนเพื่อที่ว่าให้มันแกนในว่างตัวนี้เนาะที่ว่าว่างเอาผักกระไซนี่เนาะวัให้มันลงโอ้ยเจเนาะ ทื่ว่านี่ปลากระงนี่เนาะทุกคนนี่นปลากระกงเนาะโอ้แล่นออกแลนน่นเขาเนาะตัวได้อิ่มเนี่ยก็แล่นออกหรือว่าปาาลาใหญ่มันเขามากแล้วมันแล่นออกเนาะตัวหน่อยกินทื่ว่าคาร์เนสอนมาก,กินนี่ก๋อิ่มเบิดทิมแง่เลยทุกคน,น,น,นเลย,น,ยน,นี่มันมาเด่นหน่อยๆนได้หนี่เอาเนี่ยเห็้ยนซำนี่นะ นี ì, len đó, len u, mà, nhi ่เบิ่งมาแลนออกแลนเขาเห็นบ่นี่โอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากทุกคนเนี่ยเห็นอยู่บ่นี่ปลากางหางแยงทุกคนนี่ซัดออกแล้วนะโอ้ยแหงเข่ามาลายคนเก่าทุกคนเลยพอมันดึงกินแห้งลายคนคนคน

โอ้ไปแล้วพุนพุนพุนเรือดำน้ามาหน,นิโอ้ยนี่เนาะทุกคนที่ว่าเรือทีมงานน่เาเฮ็ดกับขวากำหนามที่เห็นซองโตเนาะเอาขึ้นเฮงกับเรือซ้ำนี่แหละทุกคนเลยนี่แหละที่สแบ่งกันเนาะในทีมงานผ่านเฮาหน่อยเรือลายกับแบ่งกันไปกินคืนอเก่าเอาเอาสี่เก็บไปไปหนึ่ง สองสามสี่หกเจ็ดเร้อไม่เบิลนยู่มองกะโปรงเบือ้เนยกินเนาะกินเทอหรกนทอโอ้คือเด้อนังซบโทรศัพท์ที่

กันฝนเลคือนางอยู่ห่างคือวันนางกินเผือกอะไมเซีนใลยไปวผานมือวันต้องไปนงเบ่งอาผ่านแหงไปนางเบิ่งเขากินเพอกมันก็ได้อยากแหงเลยน่าเลยนะหรือว่าสิไปไปกินเผอไปผ่ากันไปเบิ่งนางกินเพอ มันเป็นน้ำมันเขอยาก่อแห้งกน้ำมันยังร่วงสิสิปมเข้าไปสิน้เอาวหอยชะโครกตีแยมอยาแยมได้กับแหนมือเอาเอาเอามาแน่อนเลยใส่ทุบไปใส่เอาไปเามาเอามามาสบายดีฟีีเนาะตอนนี้เอาไปสิตามเงาบ้านแล้วทุกคนเลยสีนเห็นสีนยังกับปั้นกันเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ละนายผ่านกับได้พูดได้แย่งสันปันส่วนแหละขอผมขอบใจน้ำฟีีเนาะ ที่เขาบนเขาส้มมาติดตามบ่มียังายเนาะก็บ่ได้ไล่ขึ้นทุกคนไวมากเหล่านี้ซองขึ้นพรดีมันดีกับพรีมันอีเห็นตัวหนึ่งเอ้ามาติดตามก้มงกบใจเนาะ